แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่พาช็อป ลูกพาชิมนะคะ วันนี้แม่บีจะมารีวิวนะคะ item สำหรับคนท้องนะคะ ตอนนี้แม่บีก็ท้องแฝดนะคะ ไตรมาสที่2แล้วนะคะ อย่างที่บอกกันไปในคลิปที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้แม่บีจะมารีวิวเก้าอี้นะคะ จะเป็นเก้าอี้นวดนะคะ ทุกคนเก้าอี้ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้ไฟฟ้านะคะ สามารถปรับนอนได้มาลองปรับนอนกันเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็คือเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นรีโมทนะคะ ปรับสำหรับเอนแล้วก็ มีโหมดพยุงตัวด้วยนะคะทุกคน ซึ่งแม่บีชอบมากๆเลย มันเหมาะสำหรับคนท้องสูงอายุนอนดูทีวีนอนเล่นอะไรก็คือได้หมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองปรับกันดูนะคะว่า 170 องศาเนี่ย มันได้ประมาณไหน แม่บีขออนุญาตลองหมอนอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะว่า แม่บีก็คือช่วงนี้ท้องมันเริ่มใหญ่ขยายใหญ่มากขึ้น จะทำให้ปวดหลังนิดนึงนะคะ ก็เลยแบบต้องหาอะไรนุ่มๆมาคอย support นะคะ เดี๋ยวเราลองปรับนอนกันเลย สังเกตนะคะ ขาก็คือที่พักเท้าก็จะขึ้นมาแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยเอนลงไป เอนลงไป ประมาณนี้นะคะ 180 องศา เอ้ย 170 องศา นี่ ถือว่า นอนได้แบบสามารถนอนเป็นเตียงนอนได้เลยนะคะทุกคน นอนกลางวันก็ได้เนาะ สำหรับ ไตรมาสสุดท้ายที่ท้องจะโตมากๆอ่ะทุกคน แม่บีแนะนำเลยว่าถ้าใครที่นอนราบไม่ได้เนาะ นอนประมาณนี้ก็จะโอเคมาก แต่แม่บียังช่วงนี้ยังนอนราบได้อยู่นะคะทุกคน เลยแบบไม่ต้องใช้เก้าอี้สักเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้นอนเก้าอี้สักเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้เก้าอี้อ่ะคือได้ใช้บ่อยมาก เวลาหลังรับประทานอาหารเนี่ย เราก็จะต้องนั่งใช่ไหมทุกคน อย่างน้อยแม่บีจะนั่งหลังรับประทานอาหาร เสร็จแล้ว1ชั่วโมงนะคะ ก็คือนั่งประมาณนี้ เนาะ นั่งท่าประมาณนี้ทุกคน แม่บีจะต้องนั่งเพราะว่า1เลยก็คือไม่เป็นกรดไหลย้อนนะคะทุกคน แล้วก็2ก็คือนั่งให้อาหารมันย่อยเนาะ แม่บีก็จะนั่งหัวสูงหน่อย ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะใช้หมอนสองข้างเนาะช่วย ช่วยแบบให้มันกระชับนะเพราะแม่บีแบบก็ตัวเล็กอะ คนตัวใหญ่ก็โหนั่งได้แบบ พอดีเลยนะคะทุกคน มันเหมาะที่มันเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แม่บีชอบมากเดี๋ยวจะให้ดูอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมดพยุงตัวเวลาเราจะลุกเนี่ยค่ะทุกคน โหมดนี้คือดีมาก มันจะช่วยพยุงนะคะทุกคนก็คือมันจะเอนมาข้างหน้าเนาะแล้วค่อยๆจะปรับให้สูงขึ้นสูงขึ้น อันนี้แม่บีจะปรับให้สุดเลยนะคะ เนี่ยทุกคน เห็นไหมมันเหมือนเรายืนเลยใช่ไหมคะนี่อันนี้คือสุดแล้วนะ นี่คือสุดแล้วก็คือเราสามารถลุกไปได้เลยแบบนี้เลยอย่างที่เห็นกันนะคะเมื่อกี้เป็นโหมดพยุงตัวให้ลุกขึ้นแบบว่าแม่บีชอบมากสำหรับใครที่แบบหลังผ่าตัดอะไรเงี้ยนะทุกคนมันจะช่วยพยุงตัวให้เราลุกขึ้นแบบเดินได้เลยหรือว่าเป็นเก้าอี้นอน นั่งให้นมบุตรนะคะ มันจะเหมาะมากเลยสำหรับคุณแม่ที่แบบตั้งครรภ์อยู่นะคะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ เป็นนวดไฟฟ้านะคะทุกคนเดี๋ยวแม่บีจะให้ดูว่านวดนะ แต่ หญิงตั้งครรภ์นี่แม่บีก็ไม่ได้แนะนำให้นวดตรงหลังหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่ว่านวดขาให้ผ่อนคลายแบบระดับไม่แรงมากอย่างเงี้ยก็พอนวดได้นะคะไอเทมนี้นะคะเป็นไอเทมที่แม่บีเลิฟมากเลิฟที่สุดเลยนะคะก็คือเก้าอี้ไฟฟ้านั่นเอง มี เก้าอี้ตัวนี้นะคะ ตอนนั้นที่แม่บีซื้อมาก็ ประมาณ 12,000 บาทประมาณนี้ค่ะทุกคนราคาก็ไม่ได้แรงมากนะคะก็จะมีช่องใส่แก้ว2ด้านนะคะทุกคนช่องใส่มือถือด้านหน้าแล้วก็ช่องใส่ของด้านข้างค่ะแบบ ใส่ได้จุใจมากๆเลยแม่บีคือ ถูกใจมากตั้งแต่ได้รับสินค้ามานะคะก็คือเขาจัดส่งไวมากแล้วที่เลิฟสุดๆก็คือ ตัวของวัสดุ นะคะทุกคนมันนุ่มแล้วก็ที่สำคัญนะคะนอนแล้วไม่ร้อน แม่บีก็งงมากแต่ตอนนี้มันฤดูหนาวแล้วเนาะแม่บีซื้อมาตั้งแต่ประมาณ จะเข้าปลายฤดูร้อนแล้วก็คือความจริงตอนนั้นน่ะก็คืออากาศมันจะร้อนมากแต่พอนอนตัวนี้แล้วมันเหมือนแบบถ่ายเทอากาศนะคะทุกคน มันไม่มีเหงื่อให้ มันไม่แบบว่ายังไงอะ นอนแล้วแบบเหงื่อไม่ออกอะ สมมุติเรา นอนใช่ไหมทุกคนเนี่ย ปกติถ้าเรานอนเก้าอี้ทั่วไปก็เหงื่อจะออกหลังละออกที่ขาที่สะโพกอะไรอย่างเงี้ย แต่เก้าอี้ตัวเนี้ย ไม่มีเหงื่อออกเลยค่ะทุกคนแสดงว่า อะไรนะเขาเรียกว่าเบาะเนี่ยมันอากาศผ่านได้แล้วกันนะ อันนี้ไม่ได้แบบหน้าม้าอะไรเลยนะคะ ก็คืออันนี้ซื้อจริง ถ้าจะอยากรู้ว่าร้านไหนเดี๋ยวคอมเมนต์มาถามกันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่บีจะเข้าไปย้อนดูให้ว่าซื้อมาจากร้านไหน เพราะตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่ราคาก็ประมาณนี้ค่ะหมื่นนิดนึงหมื่นหน่อยๆ ราคาพอที่ทุกคนจะเอื้อมถึงนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปแม่บีจะรีวิวว่าโหมดฟังก์ชันการนวดเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะคะ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นโหมดนวดนะคะ มันก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ กดปุ่มตรงนี้คือ power เนาะ มันก็จะเลือกได้ว่าจะเป็นแบบนวดเบาหรือว่าแรงนะคะ ตอนนี้เป็นแม่บีเลือกอยู่ที่โหมดออโต้ มันก็จะทำงานทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่หลัง เอว ต้นขาแล้วก็ขานะคะ นี่ทุกคนมันก็จะเสียงดังหน่อย มันก็จะมีแบบออโต้นี่ก็คือ normal นะคะ มันจะเป็นแบบทำทุกส่วน ต่อไปเราเลือกโหมด อันนี้คือโหมด normal เนาะ ก็คือมันจะทำงานเรื่อยๆ ถ้าเป็นออโต้ก็จะทำแล้วก็หยุดทำหยุดทำหยุด ต่อไปเป็นแบบ pulse นะคะ ถ้าแบบ pulse เนี่ย ก็จะคือทำแล้วหยุดทำแล้วหยุด ทำไม่ใช่ทำแล้วหยุด ออโต้ทำแล้วหยุดทำแล้วหยุด แต่แบบ pulse เนี่ย ก็จะแบบทำแล้วก็แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะทุกคน ต่อไปแบบ press อ๋อ แบบ press นี่จะเป็นแบบแรงๆ แล้วก็หยุดไปเลย ต่อไปเป็นแบบ wave นะคะ wave ก็ค่อยๆทำตรงข้างหลังก่อน แล้วก็จะมาที่ต้นขานะคะ แล้วก็จะมาที่ขานะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน
ตอนนี้แม่บีใช้เก้าอี้เป็นนวดอยู่นะคะทุกคน มันก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะนวดหลัง นวดเอว นวดต้นขา หรือว่านวดขานะคะ ถ้านวดขาแม่บีแนะนำให้ทุกคนว่าต้องเอาที่วางขาขึ้นหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่บีเลือกหมด ถ้าเลือกตรงขาเราก็จะกดตรงขานะคะทุกคน ตอนนี้แม่บีจะเลือกเป็นโหมดออโต้ แล้วก็เลือกบริเวณขา อ๋อ เราจะต้อง โหมด auto นี่ก็คือเขาจะทำทุกส่วนเลยนะทุกคน แต่แม่บีเนี่ยจะใช้เป็นโหมด normal และแม่บีจะเลือกเฉพาะขา ถ้าเป็นทุกโหมดเนี่ย มันก็จะเป็นระดับความแบบ เหมือนที่แม่บีพูดไปนะคะ ก็คือจะมีแบบแรงแล้วมาเบาแล้วก็หรือว่าเป็นแบบเวฟก็คือค่อยๆทำทีละส่วน นะคะ ถ้าเราจะเลือกส่วนไหนนะคะ คือเราจะดูที่ไฟค่ะทุกคน อย่างตอนนี้ไฟขึ้นที่ตัวขาใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าตอนนี้กำลังนวดขาอยู่ เนี่ยค่ะ เราก็เอาพนักพิงขาขึ้น แล้วมันก็จะรู้สึก นวดๆสั่นๆเงี้ยค่ะทุกคน ถ้าชอบแรงก็อย่าลืมปรับมา ปรับความแรงด้วยนะคะ ปรับความแรงมาที่ High เนาะ เพราะว่ามันมีทั้ง High แล้วก็ Low เนาะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่จะเป็นของขวัญให้กับแบบ คุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายอะไรประมาณนี้ ข้อเสียเนี่ยก็บางคนก็อาจจะมองว่าราคามันจะสูงไปนิดนึงนะใครมีงบประมาณมากก็สามารถหามา ซื้อมาใช้กันได้แม่บีแนะนำเลย ส่วนไอเทมของหญิงตั้งครรภ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่แม่บีจะมาแนะนำวันนี้นั่นก็คือ นี่ค่ะ จะเป็น ที่ support ท้องนะคะทุกคน แม่บีจะใส่ให้ดูนะ มีเวลาแบบเราเดินไปเยอะๆ เดินไกลๆนะคะ เราก็จะสามารถ support ท้องแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างก็ปรับขึ้นมาให้กระชับได้นะคะ แบบนี้เลย สองด้านเนาะ นี่ปรับได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ อันนี้ก็ไปหาซื้อมาใช้กันได้ราคาหลักร้อยนะคะทุกคน แต่มันช่วยได้มากเลย เดินแบบพวกเดินในห้างหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะต้องใช้ที่ support หรือว่าเขาเรียกว่าที่พยุงครรภ์นะคะ เราไม่ควรจะรัดแน่นมากนะคะทุกคน รัดด้านล่างเนี่ย มันจะช่วย support หลังแล้วก็ครรภ์ของเรานะคะ ไม่ให้ปวดหลังเนาะ แม่บีชอบมากเวลาแบบต้องเดินไปซื้อของที่ห้างหรือว่าเดินไกลๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ไม่แนะนำให้ใส่นอนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกเนาะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ แม่บีก็มาแนะนำไอเทมที่สำคัญมากสำหรับคนท้องแล้วก็คลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่พาช็อปลูกพาชิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย